ก็ก่อนที่จะถึงมือน้องนะครับ ก่อนที่มือผมจะไปสัมผัสถุงมือน้องเนี่ย <laughs> ก็เรียกไปก่อนเลยครับว่าเนซึโกะจังก็บอกโอ้ โคตรหา เนี่ยครับคลิปที่แล้วหมดไฟใช่ไหมครับคลิปนี้ผมจะไปเติมไฟให้โมบายนี่แหละช่วยเติมไฟให้ผม ทำไมห้างมันเงียบจังวะห้างโคตรเงียบเลยอ่ะ ไม่มีคนเลย ผมมาเคยมาถ่ายคลิปไอดอลที่นี่ครั้งแรกเป็นคลิป จับมือกับวง Sweat 16 นะครับจับมือเอก ก็ไปดูได้ที่ช่องนี้นะครับ ตอนนั้นมาครั้งแรกเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอคนแล้ว แต่ใช่ครับตรงนั้นแหละ ผมชอบตรงนี้มากเลยอ่ะข้อความวิ่ง อย่างเท่อ่ะ ก็คือวันนี้ มีงานจับมือหรือเปล่าทำไม <laughs> คนน้อยจังวะไปอยู่ตรงไหนกันหมดเขาต่อคิวกันตรงไหน ก็ตอนนี้ก็ เท่าที่มองเห็นก็มีโซนสำหรับเทรดสินค้าที่ระลึกนะครับที่โอตะเอามาวางไว้เต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูนะครับแล้วก็มี เหมือนกับทีมงานคาเฟ่ BNK Cafe นะครับขายน้ำอยู่นะครับ
แก้มือแก้มือเมื่อวาน แก้มือเมื่อวาน
ถามนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
เขาต่อคิวจับมือตรงไหน
ก็ถ้ามาตั้งแต่ก่อน10 โมงเนี่ยจะมาต่อแถวตรงนี้แล้วพอไปจับเนี่ยจะอยู่ชั้น
ครับ
4ลงบันไดเลื่อนตรงข้างตู้ปลาเนี่ยไปครับลงบันไดไป
อ๋ออยู่ชั้น 4เหรอครับ
ใช่ชั้น 4
ขอบคุณมากครับ สรุปผมมาผิดชั้นจริงด้วยเอ้ยทำไมคนมันน้อยๆงงเลยก็ต้องไปชั้น 4นะครับนี่เป็นโซนขายคาเฟ่นะครับ ไหนๆมาแล้วก็มาดูตู้ปลาสักนิดนึงนะครับโอบาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่มุมสุดครับ ตอนนี้ผมก็เดินอยู่ที่ชั้น 4 แล้วนะครับเริ่มได้ยินเสียงคน เฮ้ยเจอแล้วได้ยินเสียงคุกกี้เสียงไทยทำไมคนน้อยจังอะ อ๋อเป็นห้องแบบจัดโดยเฉพาะนะครับจับมือเสร็จก็จะออกมาจากห้อง อันนี้คือจับมือเสร็จออกมาจากห้องนี้เหรอ
ใช่ครับของน้องโมบายครับก็จะต่อแถวด้านนี้นะครับ
อ๋อ วันนี้คนไม่เยอะหรอครับเนี่ย
ไม่ค่อยเยอะครับ
ถ้าตอนนี้ผมเข้าไปต่อคิวก็คือได้จับเลยอะ บัตรจับมือตอนนี้ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่คือจุดที่ควรจะเป็นแถวจับมือที่ยาวมากๆนะครับ แต่มันไม่มีเลยครับ บ้าไปแล้ว นี่ครับคือบัตรที่ผมจะใช้วันนี้นะครับซื้อมาจากกลุ่ม BNK ใน Facebook ครับผมแถวอันว่างเปล่าข้างหลังผมนี้ผมจะเดินเข้าไปนะครับแล้วผมก็จะถ่ายไม่ได้แล้วนะครับผมจะเก็บกล้องไว้ในกระเป๋าแล้วก็เจอกันอีกทีตอนจับมือเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ ไปครับ นี่ครับผมหน้าคนที่ถ่ายรูปให้ผมนะครับ <laughs> ขอให้น้องถ่ายรูป น้องกว่าจะ3 2 1โพสเกือบไม่ทันเลย เป็นท่าแบบว่า ตรงนี้นักเรียนจับมือนะครับโอ้ส่งให้พี่ด้วยส่งให้พี่ด้วย เฮ้ย อยู่ในกลุ่มอันนี้ด้วยเหรอ อยู่ในกลุ่มอันนี้ด้วย Neat Network เป็นกลุ่มรายลับ อยู่ได้ไงวะ สุดยอดสุดยอดอ่ะ เฮ้ย ที่นี่ค่อนข้างเงียบมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่าว่าผมจับมือแล้วคุยอะไรกับโมบายที่นี่ตอนนี้เลยไม่ต้องไปเล่าที่บ้านนะครับ เดี๋ยวหามุมแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ไฟผีหลอกมากจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้จับมือโมบายแล้วครับ ได้คุยอะไรกับโมบายไปบ้างนะครับ แต่ก่อนดูนะครับ สังเกตดีๆนะครับ รูปนี้นะครับ ก็คือน้องแบบมือถือมันช้าหรือว่าไงก็ไม่รู้อะกว่าจะ3 2 1แบบเก๊กท่าไม่ทันนะครับ ดูสังเกตเท้าขาหัก ขาหักครับ เท้ายังไม่แบบว่ายังโพสไม่เสร็จเลยนะครับ3 2 1ไปแล้วอ่ะก็ น้องโมบายนะครับ ใครที่ดูช่องนี้แล้วไม่รู้จักน้องโมบายก็ไปติดตาม IG โมบายที่นี่นะครับ เมื่อกี้จับมือโมบายก็เดินเข้าไปครับ อย่างที่บอกว่าคนไม่มีเลยนะครับ ก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ เดินเข้าไปปุ๊บ ก็ก่อนที่จะถึงมือน้องนะครับ ก่อนที่มือผมจะไปสัมผัสถุงมือน้องเนี่ย <laughs> ก็เรียกไปก่อนเลยครับว่าเนซึโกะจังก็บอกโอ้ โคตรหา น้องขำเลยนะครับ น้องขำเลยแล้วบอกว่าเออดูเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ก็ใช่ดีน้องต้องดูอยู่แล้วเพราะว่าน้องก็เคยคอสเป็นเนซึโกะจังนางเอกของเรื่องแล้วก็ร้องเพลงประกอบอนิเมะเรื่องนี้ด้วยนะครับ
強くなれる理由を知った。
ก็แบบ ฝังใจมากอยากจะเรียกเนซึโกะจังมานานแล้ว อยากจะเรียกโมบายว่าเนซึโกะจังมานานแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อเซนิสึมาด้วย ซึ่งเซนิสึเป็นตัวละครในเรื่องที่แบบหลงรักเนซึโกะจังนะครับ ก็ขอแต่งงานอยู่ทุกวี่ทุกวันแล้วเนซึโกะจังก็ไม่รับรักสักทีนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับคอนเซปต์ของวันนี้นะครับ สิ่งที่แปลกใจอย่างหนึ่งนะก็คือนอกจากน้องจะดูเรื่องนี้แล้วบอกว่าเออชอบตัวละครตัวนี้แล้ว ผมสีเหมือนผมสีสวยแบบนี้แล้วนะครับน้องยังบอกว่าได้ดูคลิปด้วย ได้ดูคลิปด้วยผมงงเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้อัพคลิปนานแล้ว แล้วผมเพิ่งมาอัพคลิปเกี่ยวกับโมบายเมื่อวานนี้เองครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เมื่อวานเป็นวันเสาร์ผมเพิ่งอัพคลิปเมื่อวานนี้เองแต่น้องได้ดูครับผมแปลกมาก น้องบอกว่าได้ดูด้วยที่พี่นิดบอกว่าเห็นแค่ขาโมบาย <laughs> ก็คือไปดูได้นะครับคลิปที่แล้วเนี่ยครับก็คือ นั่นแหละครับ คนหมดไฟที่อยากเจอโมบาย น้องดูได้ไงก็ไม่รู้สงสัยมันไปขึ้นที่ YouTube น้องนะครับ ไปขึ้นที่แอป YouTube น้อง หรือว่าใน Twitter ก็ไม่รู้นะ อาจจะแบบตามแท็กตัวเองแล้วไปเจอดีใจมากนะครับ ที่น้องได้ดูคลิปที่แล้ว ซึ่งเป็นคลิปที่ผมหมดไฟ แล้วผมตอนนี้ได้ไฟกลับคืนมาแล้วครับ มีกำลังใจในการเป็นโอตะเฮ้ยพวกนาย พวกโอตะทั้งหลายนะครับนิโตะกลับมาแล้ว แล้วเดี๋ยวจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหรือเปล่า ไม่รู้ ยิ่งใหญ่อะไรช่วงนี้วะรู้สึกว่า ทิ้งน้องมาพักหนึ่งแล้วอะ หลังจากนี้ก็จะแบบ จะกลับมา ทำคลิปสนุกๆ แล้วก็มีคลิปเกี่ยวกับ BNK48 เกี่ยวกับไอดอลมากขึ้นนะครับ ในช่องนี้ก็ คล้ายๆเป็นช่องนิโตะเดิม ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นนิโตะ V2 แต่ว่าความเป็นตัวเองของผมก็ยังคงอยู่นะครับ ถึงแม้จะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็ยินดีต้อนรับกลับมาทุกคนนะครับ แล้วก็อยากให้กลับมาจับมือน้องโมบายกันเยอะๆนะครับ วันนี้เป็นจับมือย่อยไงคนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็หวังว่าวันนั้นจะเยอะนะครับ กลับมานะครับ I want you I need you เดี๋ยวไปดูหนังก่อนเด้อ มีน้องมาบริจาคนะครับ หลังจากที่ผมก็ นั่งอยู่ที่มุมนี้มุมเดิม <laughs> มาบริจาคบัตรจับมือนะครับ วิธีบริจาคทำไงครับ ยอด เป็นแอปที่สะดวกสบายจริงๆ อ้าวมาอีกหนึ่งใบแล้วนะครับ <laughs> นั่งเหมือนแบบเหมือนนั่งขอทานอ่ะดูดิ นั่งกำลังแบบโพสต์รูปลง IG ครับ กลับมาอีกรอบครับ หลังจากที่ได้บัตรฟรีนะครับ ลงมาแล้ว โย่สวัสดีครับ กลับมาที่ มุมเดิมนะครับผม มุมเดิมเลย ก็ อย่างที่บอกว่า จะถามเรื่องโมจิใช่ไหมครับ ก็เดินเข้าไป ยังไม่ทันถามเลยครับ โมบายก็พบกับสิ่งนี้ครับ <laughs> โมบาย เห็นอันนี้ครับ ถามผมขึ้นมาว่าอะไรอ่ะ มีป้ายไฟด้วยเหรอ <laughs> ผมก็บอกว่าเท่ปะล่ะมีป้ายไฟเป็นชื่อตัวเองด้วย <laughs> น้องก็ขำนะครับ แล้วก็ผมก็เริ่มถามเรื่องโมจินะครับ ว่าวันนี้ไปดูโมจิกันเปล่าข้างล่าง เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปอะไรเงี้ยครับ น้องก็บอกว่าโอ๊ยอยากไปจังเลย ไอดอลเพียบเลย อยากแอบไปดู <laughs> แอบไปดูได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับ น้องก็น่ารักอ่ะ อยากจะคุยต่อมากเลยจริงๆ เอาจริงนะ แค่ 7-8 วินี่มันไม่พอจริงๆนะ อยากจะคุยเรื่องดัสติน อยากจะคุยถามว่า แล้วโมจิจะมาจับมือโมบายไหมวันนี้นะครับ โมบายกับโมจิอยู่ที่เดียวกันที่ MBK แล้วก็อยู่ในฐานะของไอดอลเหมือนกันด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าโมจิจะมาจับมือโมบายไหมนะ อยากรู้ปะล่ะ เดี๋ยวไปถามให้ เดี๋ยวผมขึ้นไปชั้นบนก่อนนะ แต่ดูว่ามีหนังดูไหมนะครับ หนังที่ผมจะดูคือเรื่องนี้ครับผม ได้ข่าวว่าโนแลนกำกับได้งงมากๆ อยากจะงงมากกว่านี้ อยากจะงงเป็นเพื่อนทุกๆคนนะครับ ใครดูแล้วงงก็มางงด้วยกันได้ใต้คลิปนะครับผม ไปครับผม เทเน็ตรอบเที่ยงครึ่งนะครับ อีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็ได้ดูแล้ว ชอบดูหนังมากครับ อย่างที่บอกว่าเป็นคนรักกันดูหนังมาก
Last time it wasn't no tennis.
ตั้งแต่ดูเทเน็ตมานี่ผมแบบว่างงมากเลยครับ โคตรงง ทำให้ผมไม่สามารถเดินโดยที่มี อีกฝั่งหนึ่งได้ ถือว่างงมาก โคตรจะงงเลยครับ มันดูเพื่อความงงโดยแท้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปที่ ข้างล่างนะครับ เพื่อไปดูโมจิ แต่ว่าเดี๋ยวขอหาอะไรกินแป๊บหนึ่งนะครับ โย่ตอนนี้อยู่ที่ร้านโคโค่ แกงกะหรี่นะครับ เมื่อกี้นี้งงเลยดิ เมื่อกี้นี้ผมเดินถอยหลังถ่ายนะครับ เวลาผมเอามาตัดคลิปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นผมเดินปกติแล้วคนอื่นเดินถอยหลัง นี่คือแก้วลายชิมมี่ครับ BTS จิมินนะครับ ครับเดี๋ยวครับ นี่ครับ โอ้โห สีเข้ากันดีมาก ไปหาโมจิกัน อยู่ไหนนะโมจิ มีเชกิป่ะครับ
เย่เย่เย่
เชกิ150 บาท Let's go Let's go จ้า ใช่ ไปไหนกันหมดอะครับ ไปไหนกันหมดแล้วอะ member หายไปไหนหมด
Member รอขึ้นเวที
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปดูที่เวที
สวัสดีค่ะโมโมจิวงแบงเตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะพันแบงเตอร์ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วน้องโมจิใส่ชุด maid ก็เลยทำท่า maid cafe ซะเลยนะครับ เนียนเนียนเลยนะครับนี่เป็นรูปแมว เป็นท่าแมวเหมียวเนียนเนียนนะครับน่ารักมาก ส่งวิ้งให้ด้วยส่งวิ้ง3 ครั้งพอดี <laughs> แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับ ก็ซื้อบัตรเดียวได้2รูปนะครับ อีกรูปหนึ่งโมจิบอกว่าอยากแบบเป็นคุณหนูและนายท่านอะไรเงี้ยทำท่าเหมือนแบบปรนนิบัติเอาของมาเสิร์ฟอะไรเงี้ยแต่ไม่มีของในมือ <laughs> ไม่มีน้ำไม่มีเครื่องดื่มอะไรนะ ก็ ก่อนที่จะ จากกันก็ คุยกันนิดหน่อยนะครับ ก็ได้ถามว่าได้ไปหาโมบายมาไหมนะโมจิ ข้างบนชั้น4นี่เองนะครับโมจิก็บอกว่า ไปแต่ไม่ได้ไปจับมือนะส่วนโมบายมาแอบดูพี่สาวไหมอันนี้ไม่รู้นะน่าจะไม่ได้มามั้งสำหรับชุดโมบายวันนี้นะครับเป็นชุดสูทนะครับออกแนวเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้จัดการหน่อยนะครับไม่ใช่ชุดเนซึโกะนะส่วนโมจินั้นวันนี้ใส่ชุด maid โอ้โห damage สุดยอดจริงๆครับเกือบไม่กล้าไปถ่ายรูปแล้วก็ถือว่าน่ารักทั้งพี่ทั้งน้องแล้วกันเนาะก็อย่าว่ากันนะครับวันนี้ถ่ายรูปไปเยอะมากเลยก็เอามาโชว์ในคลิปไม่หมดก็ถ้าใครอยากไปดูเพิ่มก็ไปดูใน IG ได้นะครับผมใครที่ดูจนถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากจริงครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากจริงครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม I need you I need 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 you อะไรครับ ว่าไงครับ เขินอะไรครับ ส่งหัวใจหน่อย เร็วหันมาเร็ว มาแล้ว